ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
เอาละครับคุณผู้ชมครับด้นสยามในช่วงนี้เนี่ยมาติดตามเรื่องราวของการทำความดีกันบ้าง
ครับผม
การทำความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สังคมจะขาดไม่ได้เป็นอันขาดนะครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เนี่ยมีเรื่องราวของพี่คนหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเจ๋งจริงๆพี่คนนี้เนี่ยฉายาเขาคือแท็กซี่อุ้มบุญนะครับพ่อพระของคนพิการ
เจ๋งจริงๆครับ อืม ครับ
นะฮะนั่นก็คือนี่แหละครับพี่สุวรรณฉัตรพรหมชาตินะฮะท่านนี้ต้องบอกว่า
ครับ
เล่าเท้าความไปหน่อยแล้วกัน
ครับผม
เขาบอกว่ากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับที่พี่สุวรรณฉัตรเนี่ยโชเฟอร์แท็กซี่ในวัย สามสิบแปด ปีนะครับเจ้าของฉายาแท็กซี่อุ้มบุญเนี่ยทำหน้าที่รับคนป่วยคนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
ครับ อืม ครับ
โดยที่พี่เขาไม่เคยคิดเงินแม้แต่บาทเดียว
ไม่คิดเงินเลยเหรอครับผม
ไม่คิดเลย
โอ้โฮครับ
ฟรีนะฮะทุกๆวันเนี่ยครับพี่เดี่ยวนะฮะพี่สุวรรณชาติคือพี่เดี่ยวนะครับ
อืม
พี่เดี่ยวจะขับแท็กซี่คันเก่งสีเขียวเหลืองของเขานะครับทะเบียนฮะมม้าดอชดาสองแปดสี่ศูนย์ ติดสติกเกอร์รอบคันเลยครับข้อความว่าเชิญครับไปทุกที่
อืม อืม
หรือพระสงฆ์สามเณรแม่ชีนั่งฟรีเชิญนิมนต์ครับ
โอ้โฮ สุดยอดจริง
อ่ารับผู้ป่วยพาไปส่งโรงพยาบาลนะครับเขาบอกว่าทันทีที่จอดอรถจอดเทียบเนี่ยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยเราเห็นว่าพี่เขาเนี่ยครับได้ติดตั้งเก้าอี้ไฟฟ้าในรถแท็กซี่มาสดๆร้อนๆเลย
ๆ นะครับผม อืม ครับ
ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเนี่ยฮะสิ่งดีๆที่พี่เดี่ยวเนี่ยเขาได้ทำให้กับสังคมเขาก็เลยมีคนเนี่ยมาติดตั้งให้ฟรีด้วย
อาจริงหรือเปล่า
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อา
ผมว่าเราไปถามพี่เดี่ยวกันดีกว่าในเรื่องราวการทำความดีของเขารวมไปถึงว่าใครเนี่ยเป็นคนมาติดตั้งเก้าอี้ไฟฟ้าอะไรแบบนี้ในรถของพี่เดี่ยวนะฮะ
ครับผม อืม ชักอยากรู้แล้วนะครับ
ครับตอนนี้พี่เดี่ยวอยู่ในสายกับเราสดๆแล้วด้วยใช่ไหม เอาล่ะครับสวัสดีพี่เดี่ยวทักทายเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับ
ครับผมตอนนี้พี่เดี่ยวอยู่กับผมนะครับ
ครับผม
ใหญ่นะครับ แล้วก็ วีเจเบนซ์นะครับผม
ครับ
ครับคุณใหญ่คุณดีเจเบนนะครับ
ครับหรือจะเรียกเบนซ์ใหญ่ก็ได้ครับ
ครับผม ครับ <chuckles>
ครับ ครับ
<laughs> นะฮะล่าสุดนี้เห็นว่าอ่าเพิ่งไปติดเก้าอี้ไฟฟ้าในรถมานะครับอันนี้เป็นยังไงเล่าเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังนิดหนึ่งครับ
ครับ
ครับทางผู้ใจบุญนะครับที่เขาประสงค์ที่จะติด ให้เนี่ยติดต่อมานานแล้วครับผม
ครับ
อ๋อ ติดต่อมานานแล้วด้วย
ครับ ครับติดต่อมานานแล้วครับผมว่าจะประสงค์ที่จะติดตั้งให้เพื่อเวลานำผู้ป่วยเข้ารถจะได้ง่ายเพราะผู้ป่วยบางท่านที่ตัวใหญ่มากๆเนี่ย
อืม อืม
อืม
เวลาผู้ป่วยเข้ารถผมต้องก้มแล้วเอาขาข้างนึงเข้าไปด้วย
ครับ
เออ
บางครั้งก้นแทบจะติดพื้นนะครับ
อ
ครับ
ค
ื
โอ้
รับเขา
ม
เพราะ
ก็เลยมี ศรัทธาที่อยากจะร่วมอนุโมทนาสาธุครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
เพราะจริงๆเวลาเรา
ครับ
ผมเห็นในรูปจากที่ อ่า ใน Social ที่ เอ่อ พี่เดี่ยวเนี่ย เวลาไปอุ้มคนพิการมาเวลาขึ้นรถ
ครับ
อย่างงี้นะครับ ต้องอุ้มขึ้นรถด้วยเลยใช่ไหมครับ?
ครับก็ อุ้มขึ้นเลยครับบางครั้งผู้ป่วยเองก็อยู่แถวเอ่อเรียกแฟลตแม้ทั้งภรรยาของตำรวจก็เยอะนะครับที่ผมอุ้มอะครับ
อืม ครับผม
ครับ
เพราะว่า
ก็อุ้มจากชั้นสี่มั่งชั้นสามมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โฮ
ครับ
โอ้โฮ สุดยอดเลยนะครับ แค่ปกติเนี่ยอุ้มจาก เอ่อ ที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งเนี่ยไม่กี่เมตรก็เหนื่อยแล้วนะครับ
ก็เหนื่อยแล้วนะ
นี่อุ้มขึ้นบันไดลงบันไดอีกด้วยนะครับ
เออ
ขนาดเราอุ้มเด็กขึ้นรถนะ
ครับ
บางทียังอุ้มขึ้นยากเลยนะครับ
ครับ
โอ้โฮนี่อุ้ม
ใช่ครับ
ครับผู้ผู้ที่ใจบุญนะครับก็อยู่อ่าเรียกว่าอะไรนะเป็นศิษย์เก่าของอุเทนถวายครับ
เอ่อผู้ใหญ่ตัวใหญ่ ๆด้วย ครับ
อ๋
อืม
รุ่นปีเก้าหนึ่งครับชื่อคุณณัฐวุฒิบุญประสิทธิ์ครับ
อ ครับผม อื้อฮือ คุณณัฐ
อืม
พร้อมกับแบตเตอรี่อ่า
วุฒิบุญประสิทธิ์
ตัวใหญ่ด้วยหนึ่งตัวครับแบตเตอรี่ที่ใส่หน้ารถเพื่อที่จะให้ อ่าไฟฟ้าเนี่ยมันจะได้ทำงานได้เต็มที่ครับ
ครับ
อืม นะครับผม ก็ต้องมี เขาเรียกว่าเพิ่ม เพิ่มเก้าอี้ไฟฟ้า แล้วก็ต้องเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปอีกด้วยนะครับ
เออนะครับ
ครับก
แต่ว่า
็
ครับ
ครับก็พี่ๆเขาก็ร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับในการอ่าซื้อให้ครับ
อืม อืม
อื
พอติดเสร็จก็ไปอุ้มคนป่วยทันทีเลยครับ
มอาต้องต้อง ครับ
อืม
ต้อง ต้องชื่นชม อ่า พี่ ๆ ทั้ง ทั้งหลายด้วยนะครับที่โอ้โฮ
ครับผม
นี่ก็ใจใหญ่เหมือนกัน อยากจะซื้อหรือว่าจัดทำเก้าอี้ไฟฟ้าเนี่ยมาให้กับพี่เดี่ยวนะ
อืม ก็เรียกว่าเป็นการร่วมบุญกับพี่เดี่ยวด้วยนะครับ
ครับ
ครับผู้ป่วยนี้ ที่จองคิวผมมานะครับบางวันก็ลันลันกันไปนะครับบางวันนี่มีสามเจ้าเวลาต่างกันทั้งไปและกลับ
โอ้ ครับ
ครับ
บางวันก็ถึงหกเจ้าหลงมาเช่นได้เบอร์มาจากแพทย์จากหมอจากเจ้าหน้าที่ไป หรือว่าจากสื่อต่างๆครับ
ครับ
อ๋อ อย่างงี้พี่เดี่ยวคือส่งฟรีเลยเหรอครับผม เขาติดต่อมาแบบนี้ครับ
ฟรีไม่คิดตังค์สักบาทเดียวครับ
อ
โอ้โฮ
ทั้งไปืและกลับครับ
ม
โอ้ แล้วทำทำ
อ้าว
ครับ
แบบนี้พี่ พี่เดี่ยวได้อะไรอะครับผม
ยิ่งให้ยิ่งได้ครับวันนี้ได้น้อยพอใจแค่นี้วันนี้ได้เยอะเผื่อวันหน้าจะป่วยไม่สบายถ้าวันนี้ไม่ได้เลยก็ถือว่า
อืม
ทำบุญทั้งวัน
อืม
ครับ
ครับถ้าเราคิดว่าสุดท้ายได้สุดเข้าเตาเผาก็เหลือแต่ขี้เถ้า
อื
มันก็จะมี
อืม
ม
กำลังใจทำครับ
อื้อฮือ
อ้าว อย่างอย่างครับ
ในรถของผมนี้บนเพดานรถจะมีรูปของพระเจ้าอยู่หัวเยอะแยะเลยครับเวลาผมเหนื่อยมากๆผมก็
อืม
เข้ารถปุ๊บ หันหน้ามองขึ้นไปเห็นรูปในหลวงก็หายเหนื่อยแล้วครับ
อื
ครับ
ม
โอ้โฮ
ครับ
ฟังงี้แล้วชชื่นใจจริง
ท่านก็เป็น
ๆเลยนะครับ
แบบอย่างให้แก่เรา
ครับ
อืม
อย่าง อย่างงี้ถ้าเกิดว่าบางวันที่ ที่ไม่ได้วิ่งรถ ก็คือมัวแต่ส่งผู้ป่วย ส่งพระ ส่งอะไรแบบนี้นะผู้พิการด้วย
อืม ครับ
แล้วไม่มีเวลาไปวิ่งรถเพื่อหาเงินเลย อันนี้คือมันมีผลกระทบบ้างไหมครับ?
ทุก ทุกวันนี้ผมช่วยคนเป็นหลักเลยครับหากินเป็นรองบางวันนี้ช่วยคนป่วยอย่างเดียวไม่ได้วิ่งกดมิเตอร์สักครั้งเดียวเลยครับ
อืม ครับคือไม่ได้
แต่
อืม
มุ่งเป้าไปที่ตรงนั้นแล้ว
ก็ แต่ก่อนนี้ผมไปจอดนอนตามปั๊มไปจอดนอนรอหน้าบ้านผู้ป่วยมั่งเพราะกลับมาบ้านแล้วกลัวว่าจะตื่นไปรับผู้ป่วยไม่ไหวก็
ครับ
วิ่งหาค่าแก๊สคือ เดี๋ยวนี้ผมไม่เหนื่อยเหมือนเดิมแล้วครับเพราะมีคนรู้จักมากขึ้น
อืม
อืม
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนี่เข้ามาร่วมโมทนาสาธุมากขึ้น
ครับ
ครับ
เหมือนวันนี้ผมไปอุ้มคุณลุงท่านหนึ่งขึ้นรถเนี่ยหน้าโรงพยาบาล อ่าคนที่เขาพบเห็นเนี่ยคนนั้นก็เดินเอาเงินมาให้คนนี้ก็เดินเอาเงินมาให้
อืมครับผม
ครับ
เงินเหล่านี้ก็เติมแก๊สวันละห้าร้อยถึงหกร้อยกว่าบาททุกวัน
อืม
อืม
อื ม ๆ ๆ
แล้วผู้ป่วยนี่คือช่วยตลอดชีวิตของผู้ป่วยไม่ได้ช่วยครั้งเดียวจบนะครับช่วย
ก็ ครับ
ครับ
จนตายหนีจากกันไปครับ
อ
อืม
ื
แล้วผู้ป่วยที่ฐานะดีๆเนี่ยยาม
ม
ครับ
ที่ท่านไม่อยู่แล้วท่านเสียชีวิตไปแล้วลูกหลานท่านเนี่ยเช่นเครื่องผลิตออกซิเจนเครื่องหนึ่งหกเจ็ดหมื่น
ครับ
เตียงผู้ป่วยที่นอนลมกันแผลกดทับหรือรถเข็นหรืออุปกรณ์กัน ใช้ต่างๆของผู้ป่วยเนี่ยก็จะบริจาคผ่านผมผมก็จะคัดเลือกให้แก่ผู้ที่ยากจนหรือผู้ที่ผมไปอุ้มอยู่เรื่อยๆครับ
อืม โอ้โฮ
โอ้โฮทำหลายอย่าง
พี่เดี่ยวนี่ไม่ใช่
เราเรียกเป็นสะพานบุญต่อบุญต่อเรียกบุญต่อบุญเกื้อกูลต่อกันครับ
โอ้โฮบุญของพี่
ครับ
พี่เดี่ยวนี่ไม่ใช่แค่บุญด้านเดียวเรื่องของการส่งอย่างเดียวนะ
อืม
มีการแบบส่งของจากอีก อีกคนหนึ่งมาให้อีกคนหนึ่งได้อีกด้วยนะครับ
ครับใช
โอ้โฮ
่
สุดยอดจริง ๆเลยนะครับ
ครับและก็ตอนนี้นอกจากจะทำตรงนี้แล้วยังช่วยเรื่องสิทธิ์ของผู้พิการด้วยครับผู้พิการบางคนนี่เข้าไม่ถึงสิทธิ์ผู้พิการเบี้ยเดือนละแปดร้อย
ครับ
ครับ
แล้วก็ทำบัตรผู้พิการก็ให้คุณหมอจิตอาสาคุณหมอจำเนียนเนี่ยเสาร์อาทิตย์หรือวันขัตฤกษ์ก็มาออกหนังสือให้
อืม
บางท่านสิบเก้าปีเพิ่งได้บัตรผู้พิการจากผมก็มีบางท่านก็หกเจ็ดปีแปดปีเก้าปี
อืม
อ
ครับ
อืม
ครับบางครั้งผมนำเรื่องราวของผู้ป่วยบางท่านมาลงในเฟซเนี่ยเหมือน
ม
ครับ
คุณพี่ท่านหนึ่งท่านเป็นโรคมะเร็งที่ไขดันนะครับ
ครับ
ครับ
ใหญ่เท่าลูกฟุตบอลตัดไปแล้วลูกหนึ่งยังเหลืออีกลูกหนึ่งใหญ่เท่าลูกฟุตบอลครับ
อืม ครับ
ไม่ได้บัตรผู้พิการมาเจ็ดปีแล้วครับผมก็กับคุณหมอทำให้
อืม ครับ
แล้วก็มีคนใจบุญด้วยติดตามเฟซผมแล้วก็โอนเงินมาให้ คุณพี่ท่านนี้อีกห้าพันบาท
อืม
โอ้โฮ
ครับวันก่อนนี้ผมแวะไปเยี่ยมก็เอาข้าวสารไปให้สี่กระสอบครับกับน้ำ
แม่ ครับ
น้ำดื่มด้วยครับ
โอ้โฮ
อืม นะฮะ อ่ะ พี่เดี่ยวครับ ถามพี่เดี่ยวนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะว่าอย่าง อย่างที่ผ่านมาเนี่ย แท็กซี่เนี่ยคือมันก็มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วคนก็จะกลัวกังวลกับการนั่งแท็กซี่เหมือนกัน เพราะว่าบางคนก็ไปเจอเรื่องราวที่ไม่ดีมาเป็นประสบการณ์ส่วนตัว
อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยพี่เดี่ยวอยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมกับเรื่องราวแบบนี้ที่เกิดขึ้นใน ในแง่มุมที่ไม่ค่อยดีกับคนขับแท็กซี่ครับ
ครับคนขับแท็กซี่ทุกๆอาชีพทุกๆสังคมมีทั้งคนดีและไม่ดี
อืม
อืม
แต่เราจะไปไหนก็แล้วแต่ควรจะมีสติไม่ควรประมาทในชีวิต
ครับ
ครับ
ซึ่งเราขึ้นรถก่อนขึ้นรถเรามีกล้องมือถือเราถ่ายรูปข้างรถก่อนขึ้นก็ได้ครับจะมีทะเบียนรถมีเบอร์โทรด้วย
อืม ครับ
อืมครับ
มีสหกรณ์ด้วยสีรถด้วย
อืม
ครับขึ้นไปแล้วก็สังเกตสักนิดนึงหน้าบัตรคนขับนี่มันตรงกับคนขับไหมหรืออาจจะ คุยมีอะไรนะมีการคุยตอบโต้กันสักนิดหน่อยก็จะได้รู้ว่าเขาเป็นโชเฟอร์อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ
อืม ครับผม
ครับเวลา เช่นว่าเวลานั่งรถเนี่ยครับ อาจจะไปที่เปลี่ยวหรือไปในสวนในอะไรเราก็แกล้งโทรบอกทางบ้านว่าตอนนี้นั่งรถแท็กซี่ทะเบียนนี้หมายเลขนี้ก็
ครับ
อืม
เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเห็นบัตรหน้ารถคนขับก็เอ่ยชื่อได้เลยครับ
ครับ อื
อื
อ่าถ้าเป็น
ม
ม
โชเฟอร์ที่เป็นคนดีอะครับ
ครับ
เขาก็จะคิดเลยว่าเออนี่ดีมากๆควรจะอ่าเอาเป็นแบบอย่างเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยอย่างน้อยๆบุคคลที่สามหรือที่บ้านก็รับทราบ
ครับ ครับ
อืม
ครับแต่ถ้าเป็นโจรผู้ร้ายขึ้นมาจากที่จะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายก็ต้องเปลี่ยนใจเพราะว่ามีคนรับทราบแล้วอะไร
ครับครับ
อืม
เออ
ก็ถ้าเป็นแบบว่าแท็กซี่ที่แบบว่าเขาคิดดีทำดีอยู่แล้วนะครับ เวลามีคนพูดแบบนี้เขาก็รู้สึกว่า เออ อุ่นใจแทน อ่าผู้
อา
ผู้โดยสารนะครับ แต่ว่าถ้าแบบว่า เขาเรียกว่าคิดไม่ดีอยู่นะครับ พอเราพูดไปแบบนี้เนี่ยก็เป็นการป้องกันตัวได้อย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
ครับผมครับ
อืม
อืม
บางครั้งเองผมไม่ส่งผู้โดยสารเช่นผู้หญิงบางคนเนี่ยยามกลางคืนยามวิกาลในสวนบางครั้งเขาให้ลงเดินไปส่งหน่อยบางครั้งกลัวก็กลัวแต่ก็เดินไปส่งให้ก็มีครับ
อืม ครับผม
ครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็มีเหมือนกันครับอย่างน้อยๆเราก็ให้เขาได้ปลอดภัยส่วนตัวเราเองก็อ่าดีกว่าให้เรามาได้ยินข่าวอีกทีว่ามีคนตายตามร่องสวนอะไรเงี้ย
อืม ครับผมโอ้โฮสุดยอดจริง
ครับผมอ่ะ
ๆ ครับพี่เดี่ยว
พี่เดี่ยวครับสุดท้ายเลยนะพี่เดี่ยวครับอยากให้พี่เดี่ยวเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมที่อาจจะตอนนี้ฟังพี่เดี่ยวอยู่ทาง True Vision ช่อง หกสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
อยากฝากบอกว่าให้กำลังใจกับคนที่ตอนนี้อาจจะต้องสู้ชีวิต
ครับ
หรือว่าเขาอาจจะมีโอกาสที่ไม่ดีในชีวิตให้พวกเขาเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้หน่อยครับพี่เดี่ยว
ครับก็ให้คิดเสมอว่าคนที่ลำบากอ่ะถ้าเราคิดแต่ว่าลำบากลำบากก็ต้องนึกถึงว่าคนที่ลำบากกว่าเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจเหมือนกับอ่าผู้ป่วยทุกทุกวันที่ผมไปอุ้มอะครับ
อืม
ครับ
บางท่านนี่เจ็บป่วยทนทนทุกข์มากๆแต่ละคนก็ทนทุกข์แตกต่างกันไป
ครับ
ครับ
การที่อ่าพูดให้เขารู้สึกให้ต่อสู้อ่ะคนเราเกิดมาเพื่อใช้กรรม
อืม
อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะคืออ่าเดี๋ยวนะฮะมัน
ก็บอกว่าจริง ๆ แล้วหลาย ๆ คนเนี่ยที่ไม่ได้ป่วยอยู่นี่ก็ถือว่า
ครับ โชคดีแล้ว
มีบุญแล้วนะ
โชคดีแล้วอืม
อืมกับคนป่วยอีกหลาย
ครับ
ๆ คนที่พี่เดี่ยวได้ ได้มาเจอนะครับ
ครับ
เอ่อ คนป่วยเนี่ยเขายัง บางคนนี่เขายังสู้เลยนะครับ แล้วทำไมเราคนธรรมดาทำไมจะไม่สู้ครับ
อืม คนที่มีครบแล้วเนาะทำไมจะไม่สู้
อืม
นะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจดีๆ
บางคนนี่ ครับบางคนนี่เจาะคอบางคนก็เจาะหน้าท้องขับถ่ายหน้าท้องครับ
อืม ครับ
บางท่านนี่ก็เดินไม่ได้นอนติดเตียงมาเป็นสิบกว่าปี
อืม
ครับซึ่งตัวเราเองนี่เดินได้ทำงานได้หรืออาจจะเจอรถติดขัดบ้างอาจจะเครียดบ้าง
อืม ครับ
อืม
อันนี้ก็อย่าท้อถอยครับก็ให้กำลังใจกับตนเองหรือกับคนในครอบครัว
อืม ครับ
ครับ
ก็เหมือนเงินทองที่เราหาทุกวันทุกวันบางคนมุ่งหาแต่ทรัพย์ภายนอกแต่ลืมเนื้อนึกถึงทรัพย์ภายใน
อืม
ครับ
อืม
เพราะสุดท้ายท้ายสุดคนเราก็ได้แค่บาปบุญ
ครับ
อืม นะฮะ อ่ะ นี่แหละฮะ
อืม
เป็นกำลังใจดีๆแล้วกันให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่ฟังอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่เดี่ยวสุวรรณฉัตรพรหมชาติมากเลยนะฮะ แท็กซี่อุ้มบุญพ่อพระจริงๆหัวใจหล่อมาก ขอบคุณมากครับพี่เดี่ยววันนี้
ครับผม
ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่เดี่ยวครับ
นี่แหละฮะอ่ะ
นี่ สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ
เนาะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็น
ใจใหญ่ใจใหญ่
เอ่อ เป็นเรื่องราวดีๆนะฮะที่
ครับ
โอ้โห
เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรา
เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะฮะ แล้วก็เราก็เห็นในโซเชียลด้วย เพราะ
ใช่
โด่งดังในโซเชียลเลยดีกว่านะฮะ
อ่ะมาจากโซเชียลก่อนนะฮะ ก็เนี่ยแชร์กันแล้วก็มีหลายๆคนที่อยากจะมาร่วมทอดสะพานบุญด้วยก็มาร่วมกันไปเรื่อยๆก็กลายเป็นสังคมบุญที่ใหญ่โตสังคมบ้านเราก็ดีขึ้นเพราะแบบนี้แหละ
เออ ครับผม อืม เขาบอกว่าจริงๆ เอ่อ ดังจากโซเชียลเนี่ยไม่ใช่ดังแต่เรื่องไม่ดีนะเออเรื่องดีๆก็มีดังได้เหมือนกันนะครั่บอืม
อืม ครับ ใช นะครับอ่ะหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับหลายๆคนนะฮะ อยากจะลุกขึ้นมาทำความดีหรือสู้ชีวิตให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วกัน ช่วงนี้พักฟังเพลงสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ